สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับพวกเรา
ตีนมตีจู
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เนินมะปรางจังหวัด
พิษณุโลก
นี่คือเขาตาหมื่น
ล่องเรือตาหมื่น
ลักษณะที่ที่วันนี้ที่เราจะมาขึ้นเขากันเนี่ยมันจะไม่เหมือนที่อื่นปกติเราจะเดินป่าเดินเขาใช่ไหมแต่เนี้ย
เดินเขา
เป็นปีนเลย
ปีน
ใช่เป็นเป็นปีนเขาแล้วก็ขึ้นเขาเพราะว่าปกติเราเราไปขึ้นเขาอยู่แล้วใช่ไหมแต่วันเดี๋ยววันนี้เราจะให้เขามาขึ้นเราบ้างปีนจริงๆเลย
ไอหินปูนที่เกาะตามฟันเราเนี่ยนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอ
ขูดบ่อยแล้ว
คือคือความยากเนี่ยมันจะคล้ายๆกับปีนผาแต่เนี้ยเป็นปีนเขาคือต้องปีนแล้วก็จับเชือกเลยต้องมีอุปกรณ์ safety ด้วย
แล้วปีนผาคล้ายๆเลียงผา
ไม่ไม่เหมือน
ไม่เหมือนกัน
ใช่ถ้า
ไปเถอะเราไปปีนกัน ไปเถอะไปเจอกัน
ครับผมเดี๋ยวมาให้ดูบรรยากาศข้างบนกันดีกว่า
ระหว่างเดินไปแล้วเจอกันไปเจอกัน เนื่องจากที่คราวที่แล้วนะครับ ทางป๊อปกับฝนก็ไม่ค่อยได้ออกนะครับทริปนี้เราเลยจัดให้ เพราะว่าผมเดินเร็ว จริงว่าเราเดินหายไปเลย เจอกันบนยอดอีกที
ไปนอนอยู่บน
ใช่
สุดท้ายแล้ว
อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ
มีถุงมือค่ะ แล้วก็มีหมวกกันน็อก
น้ำหนึ่งขวด
ก็น้ำหนึ่งขวด
น้ำหนึ่งขวด เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกันก่อนไป
Later.
นี่ต้องมาลงทะเบียนกันครับที่จุดนี้ ต่อมาก็มาเอาน้ำคนละหนึ่งขวด
ขึ้นเขาต้องจิบนิดๆอย่าจิบมากถ้าจิบมากแล้วมันจะเหนื่อย
อ๋อ มันคมใช่ไหม
คมค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวรู้ถ้าบอกตอนนี้ไม่ตื่นเต้น
ไอ้ยะไอ้ยะ
Moments later.
นึกว่าใหญ่บ้านเยอะมาก อันนี้คือกระบวนการชั่งน้ำหนักนะครับ เราเป็นประเภทแบบไม่ไม่จ้างครับ เพราะไม่มีเงิน จะแบกเองนะไม่งั้นจะไปรู้ว่าความลำบากมันเป็นยังไง เราต้องแบกเอง ดูพวกใช้เงินแก้ปัญหา เอาละละ
Soon after.
ตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวขึ้นนะฮะ ที่นี่เนี่ยเราต้องมีอุปกรณ์ก็คือถุงมือมีหมวกนะฮะแล้วก็
อะไรอะครับผม
เตรียมพร้อมอย่างดีเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าจะมันขนาดไหนสำหรับทริปนี้นะครับ
โอ้โหมีตัว
นี่ดูดูโอ้โหเต็มที่เต็มกว่าผมอีก
ให้ทายว่าผมเป็นใคร
เต็มกว่าอีกคนนี้เต็มกว่าอีก
ผมเป็นใคร
twenty minutes later.
จากนั้นนะคะเราจะขึ้นชันเลยประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งแล้วแต่แรงแรงร่างกายเรานะคะชัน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 เลยเพราะฉะนั้นนะคะเหนื่อยแล้วพักเพราะว่าเดี๋ยว heart rate มันขึ้นเนาะเดี๋ยวจะเป็นอันตรายพี่ไม่อยากรับผิดชอบชีวิตใครนะคะค่ะเพราะว่าประกันไม่รับนะคะเพราะว่ามันเป็นช่องทางเสี่ยงใช่ใช่
ช่วงนี้ผมไม่มีตังค์จ่ายค่าคอนโดพี่รับรับผิดชอบ
หนูมานอนหนูหนูมานอนกับพี่สักสองสามคืน
ไปดีกว่า
ค่ะเดินทางด้วยพาราบังนะคะใส่ถุงมือด้วยที่ดึงเชือกกับการปีนบันไดนะคะอ่า
แล้วช่วงดึงดาวครับ
ดึงดาวไว้ดึงกลางคืน
วันนี้เราจะดึงกันสองสองอย่างนะครับ มีดึงเชือกแล้วก็ดึงดาวกลางวันเราจะดึงเชือกกลางคืนเราจะดึงดาว
พร้อมเต็มที่
ไปไหนก็ไปไกลกันเด้อ
อยากไปก็ไปดิอย่าลืมนะครับฝากเพจมันม่วนด้วยเฮ้ย
ของผมนี่ทำทำคลิปแล้วก็ไปขาย Hacking Mania
One season later.
ตอนนี้เราเริ่มออกประมาณบ่ายสามโมงนะครับ ไปพิชิตยอดเขาล่องเรือตาหมื่นบ้านมุงอำเภอเนินมะปราง พิษณุโลกลักษณะภูมิประเทศก็จะเป็นภูเขาหินปูนนะครับ ข้างบนที่แหลมๆเพราะว่ามันโดนน้ำฝนกัดเซาะ
มันมีประวัติเป็นถ้ำพระรถเมลีเป็นประวัติศาสตร์ของพระนางสิบสองเมลีอะไรเงี้ยจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็จุดชมค้างคาวก็จะอยู่จุดนี้ มันก็มีประวัติศาสตร์อะล่องเรือตะหมื่นเนี่ยนะล่องเรือนี่คือว่าเขาเอาเรือมาคนสมัยก่อนนะเอาเรือมาเขาก็มานั่งแกะแกะกันอยู่แถวเนี้ยทีนี้เขาก็เลย มันจะมีหัวเรืออยู่แต่ยังหาไม่เจอลูกหลานก็เลยสืบเสาะตรงเนี้ยมันเคยเป็นทะเลไงเนี่ยมันก็เลยเกิดเป็นหินปูนขึ้นมาเขาเรียกกล้วยหลินเมืองไทย
Later.
One two three
เย้หนึ่งสองสาม
Much later.
เดี๋ยวเราเริ่มเดินขึ้นแล้วนะครับ จะมีศาลตาหมื่นก่อนขึ้น
ต้องใส่ถุงมือเลยนะคะ เพราะว่ามีเชือกรอเราแล้วตรงนู้น
โอ้ยเริ่มปีนเลยแหละครับ
วันนี้นะคะเราจะมาทริปชิลค่ะ เดินชิวๆนะคะ ขึ้นชิวๆชันอย่างเดียวขึ้นอย่างเดียว เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
Oh no! อันนี้คือใบหน้าแห่งรอยยิ้มนะครับ
กำลังจะขึ้น เดี๋ยวดู
จะได้ไต่
part ถัดไปค่ะ
พร้อมนะคะพร้อมจะปีนแล้วนะคะ
มาถึงก็ปีนเลยครับ ไม่เหมือนเดินป่าที่อื่นเลยต้องเดินขึ้น อันนี้มาถึงก็ปีนเลยครับ ตั้งกล้องแนวระนาบกับแกนโลกเหมือนเดิมนะครับ เราจะขึ้นไปตามช่องเขา เราต้องดูแลผู้สูงอายุด้านหลังด้วยนะครับ เนี่ยฮะเนี่ยฮะไปลุยต่อ
สุดยอด สุดยอดมาก
อันนี้แค่ร้อยเมตร
ใช่ก็เจ้าของเพจบอกเดินชิว
โอ้ย
ร้อนมากเลย แต่ adventure ตั้งแต่เริ่ม
ทำไมต้องเสี่ยงสองด้วย
ทำไมต้องเสี่ยงสองเหรอเมื่อ
รอข้างบนเขาขึ้นให้เสร็จก่อนนะคะ พอดีเดี๋ยวอาจจะอันตรายได้ แล้วก็เหนื่อยไม่เหนื่อยค่ะ
ขึ้นได้มาร้อยเมตร
พักแล้ว พักก่อนแม่บอกให้ว่าพักก่อน
ขึ้นไปก่อนดิ แล้วมารับรับผมข้างบนได้ไหมร้อยเมตรเหนื่อยมาก adventure สุด
ๆ เอาขาไม่ถึงขาไม่ถึง
ขาถึงไหม
ขาไม่ถึงแขนไม่ถึง
รีบขึ้นไปจะ
แป๊บนึงแป๊บนึงปวดตดปวดตด
เสียงได้แต่อย่ากินนะเว้ย
ดูครับทางขึ้นไปเรื่อยๆ
บอกเลยว่าชิลมากเขาแค่นี้ผมบอกก่อน จากเหงื่อครับผมเอายังครับผม
ไป
ไปดิรอที่อะไรครับ
โอ้ ปึ๊ด อันนี้เป็นบันไดนะครับน่าจะครึ่งทางแล้วมั้งตอนนี้
เออข้างล่างเป็นไงบ้างครับผม
I'm fine thank you and you
ขึ้นมาครับอย่าลีลาครับผม
Huh? ตอนนี้เราเดินมาที่ประมาณเกือบสองกิโลนะครับอยู่ที่ความสูงสองร้อยสามสิบสามเมตรจากระดับน้ำทะเล จริงๆก็ไว้อยู่แต่ก็รู้สึก อันนี้สาธิตการปีนครับทำไมปีนง่ายง่ายเราปีนโคตรยาก
มันได้หลายอย่างนะ
อืม
ได้ทั้งปีนหิน ไต่เขา
อันนี้มันเรียกไต่เขาไม่ใช่เดินป่านะฮะ
เขาเรียกว่าไต่เขานะ
ใช่ใช่ เออ
เลียงผาเราไม่ใช้ชีวิตเหมือนเลียงผาสักหนึ่งวันแล้วกันนะ
มันม้วน
มันม้วนมันจะตายแล้ว
Soon after
ตอนนี้เกิดเหตุไม่คาดฝันนะครับโทรศัพท์เจ๊ตาลล่วงในนั้นมีแต่เบอร์สาวๆอยู่
แฟนตาม
มีรูปเราประมาณพัน
อุ้ยได้เจอ เอาแล้ว
ต้องยกความดีความชอบให้นะคะเพราะว่าโทรศัพท์หายได้ล่วงลงไป
ไม่งั้นคลิปหลุดหลายคลิปแล้วเนี่ย
Moments later.
ถึงแล้วยอดเขาล่องเรือตาหมื่น ที่ระดับความสูง สองร้อยแปดสิบสี่ เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับเกือบสองกิโลเดี๋ยวเรามาดูพระอาทิตย์ตกกันว่าจะสวยขนาดไหน นะครับแล้วก็กางเปนอนวันนี้เดี๋ยวกางเปนอน แล้วเจอกัน เดินไปนู่น Oh no! อุ้ย เดินไงวะเนี่ย อันนี้คือห้องน้ำของเรานะครับ
พี่กิ๊กเดินมาเปล่าเดี๋ยวถ่ายรูป
เราไปดูกัน นี่ ห้องน้ำดูห้องน้ำของเราเป็นแบบนี้ ชักโครกลอยฟ้าบนหน้าผา อันนี้คือคนที่หลอกผมปีนแบบนี้
เย้
น้องเล็กแต่ใจไม่เล็กครับคนนี้สุดยอดมาก
ถึงแล้วค่ะ
เมื่อกี้น้องเล็กปีนขึ้นไปอยู่นู่นเลยครับ แล้วก็ไต่ลงมา
เดี๋ยวจะปีนไปถึงตรงนู้นเลยค่ะ
โอ้สวยเนาะแต่มันเป็นริ้วสวยมากเลย
ใช่ค่ะ
ริ้วสวยมากเลยโอ้
Moments later.
ถ่ายช็อตเนี้ยแหละ
เป็นไงบ้างครับ
อ๋ออันนี้ซ้อมเลาะโดครับ ซ้อมลวดอันนี้ลวดหนาม
ลวดหนามลวดหนาม
มโนมโนลวดหนาม
ระวังเสื้อขาดนะครับ
อ๋อบังเอิญเป็นแบบอ่าโคลัมเบียไทเทเนียม ต้องเข้านะครับ โคลัมเบียต้องเข้าแล้วนะครับ
ถ้าถ้าจะเข้าตั้ง
เยอะมากเลยค่ะ เราให้แนะนำตัวกันดีกว่า เราอาจจะยังรู้จักกันไม่หมด ให้เป็นชื่อเล่นและจังหวัดแบบ hometown นะคะ เริ่มเริ่มที่ไมค์ก่อนนะคะ ไม่ค่ะ ไม่กันนะกาญจนบุรี
ชื่อตาลชื่อตาลมาจากนครศรีธรรมราช
เนยค่ะ สกลนครกินหมา
เดี๋ยวไปเลย
โอมครับโอมอุบลราชธานีครับ
นี่นี่
แก๊ปครับกรุงเทพ
โอ้ยดูดีญาติตระกูลกันมาเลยทีเดียว
คนเทพคนเทพ
พึ่งค่ะกรุงเทพ
กรุงเทพกรุงเทพ
อ่าผมผมพอครับ คนตาย
คนใต้อะไร
ตายพิษณุโลกเพชรบูรณ์เนี่ย
เอ๊
กิ๊กค่ะอุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์
อุตรดุษนะ
เออชื่อตั้มครับจากเชียงใหม่
ชื่อเอ็มค่ะสุโขทัยค่ะสุโขทัยโอ้ยฝั่งนี้หมดเลยเนี่ย
ชื่อเลค่ะมาจากชลบุรีค่ะ
อ้าวเฮ้ยพื้นที่สีแดง
พื้นที่สีแดง
ชื่อโบนัสครับมาจากยโสธรครับ
ยโสธร
โสธร
เป็นคนยโสนี่เรา
แท้ค่ะยโสธรจ้า
แฮปยโสธร
สวัสดีค่ะฟองค่ะสระบุรีค่ะมะปรางค่ะมาจากจังหวัดน่านอันดับหนึ่งขี้เมาค่ะ ยองชิดค่ะ มาจากเฮนะเบอร์
ป๊อปครับ
เดี๋ยวมันติดต่อเราเหร
กรุงเทพ
ฝนค่ะจากกรุงเทพ
กรุงเทพ
โอมครับกรุงเทพกรุงเทพนี่กรุงเทพ
ไม่ใช่ดูสำเนียงคนตาย
ชุมพรครับ
แพ้ค่ะกรุงเทพค่ะ
โอ้ย
พีเนี่ยเหรอ
พีครับจังหวัดบ้านโป่งครับ
ราชบุรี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 
เบียร์ครับเบียร์ครับเบียร์ครับอยู่บนครับอยู่บน
อุบล
จุ๊บแจงค่ะดอนเมืองค่ะ
กรุงเทพ
One hour later.
นี่ไงคนกรุงเทพค่ะคนกรุงเทพ
มามาดิมามาดิมาดิมาดิมามามา
ไป
ไม่รู้รู้แต่ว่ายาวไปยาวไป โอ้เจ้าของเพจมันม่วนนะครับผมสภาพวันนี้ครับ
มันด่าผู้ชายหลายใจทุกวันเสียชาติรำคาญเลิกกันดีกว่า
The next day.
สวัสดีเช้าวันที่สอง จริงๆเสียงหาย ก็คือแต่ว่า เสียงหายไปเลย
The next.
ช่วยกางเต็นท์นอนกันแบบนี้เลย
อีนี่ก็ถ่ายกูจัง
รีวิวทริปนี้ คุณนุ้ยเมาเต้นอ้วกนอน
โอมกาแฟกาแฟดิบอ่ะ
รอกินกาแฟดิบอ่ะ
หิวกาแฟเว้ย
คุยคุยอยู่คุยคุย เหี้ยอะไรวะอีสัตว์ไม่มีมารยาท
มันไม่ทัน
ตรงนี้เลยนะ
เนี่ยบอกว่าใครทำอะไรหกวะ หนูขอโทษมาสารภาพหนูขอโทษมึงยังรู้นะมึงอ้วก ไม่มีแล้วความงดงามอ่ะ มันจบที่พวกเราแล้ว มันจบที่รุ่นเราแล้ว
รุ่นแรกเลย
มันเปิดใหม่พี่พี่ต้องมาเฮียทำเขาพังหมดเลย
Many, many minutes later.
เดี๋ยวเรากำลังจะลงจากยอดเขานะครับ เพื่อไปข้างล่างแล้ว ตอนนี้เกือบจะสิบโมงนะครับ ก็เดี๋ยวไป
ถือว่าโหดเสียว
ไม่โหดไม่โหด
ชิวๆครับผม
มีมันมีโหดกว่านี้ครับ ที่เนี่ยถือว่าเป็นแบบ beginner beginner basic เบเบผู้หญิงก็ปีนได้ผู้ชายก็ปีนได้ร้อยยี่สิบโลก็ปีนได้ครับ
บอกเลยครับ ชิวๆครับผม ผมมาได้พวกคุณต้องมาได้ครับผม
คือ คือคือมันไม่โหดเท่าไหร่แต่ว่ามันมันค่อนข้างอันตรายแต่ว่าต้องต้องต้องระวังนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่ามันคือมันอันตรายเพราะว่ามันเป็นหินแหลมคมอะนะมันเป็นหินปูนแล้วมันจะมีความแหลมอะไรเงี้ยต้องต้องถุงมือเนี่ยคือมือแบบมือจะถลอกแล้วอะ แต่คือมันได้มันได้ feel เหมือนกับเราดูหนังทหารใช่ป่ะตอนแบบตอนขาลงอะมันแบบมันโรยตัว
โรยตัวลง
เออ feel มันได้ feel มันได้ เพราะฉะนั้นต้องแข็งแรงทั้งแขนและขานะครับล้าไปหมดละ
ใช่
นี่ต้องแข็งแรงนี้นี่นี่ต้องดูหุ่นนี้นี่
ตลอดอ่ะ
ดูเลยกล้องมาเก่งเก่งเก่งหมดเลย
เป็นที่ที่สมควรจะมานะครับผม มีทั้งแบบไต่ผา adventure ไต่เชือก
ครบครับ
ที่สำคัญถ้าใครจะมาเขานี้ก็เตรียม safety ให้เรียบร้อยเนาะหมวกถุงมือหนัง
จริงๆไม่ต้องเตรียมก็ได้ที่นี่เขามี
อ่าที่นี่ก็มีให้
แล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเราอย่างดีนะครับ เป็นกันเองมากๆ แล้วก็แนะนำในสิ่งที่ดีที่จะทำทำให้เราปลอดภัยในการเดินขึ้นแล้วก็เดินลงกลับมาอย่างปลอดภัยด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ safety รองเท้าแนะนำเลยต้องเป็นหุ้มข้อนะฮะ เพราะว่าหินแหลมคมมันเยอะมากดูนี้ร่องรอยประวัติศาสตร์ผม
ผ้าใบไม่เหมาะสม
รอยเต็มเลย
ผ้าใบไม่เหมาะสม
ไม่แนะนำให้เอาผ้าใบมานะครับ เพราะว่ายังไงก็ทะลุแน่นอนฮะ
ฝากเพจด้วย มันม่วนอ่าอยากไปก็ไปเด้
คนบ้าเดินป่าถ้าเกิดอยากจะมาร่วมทริปกับเราก็ไปติดตามเพจกันได้ครับ
แน่
ครับ
เอาไปเจอกันทริปหน้า ไป
เย้
อย่าเอาของมาเยอะนะ อย่าเอาของมาเยอะนะ
เออ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.